โจโจผมชื่อเอกและเอกโจโจ วันนี้เรามาพบกับรายการ Paper on Channel
เย่ เย่
แล้วไปพบกับโปรเจกต์ Minecraft นะครับ เราก็จะมาเล่น หมดเอาชีวิตรอดกันนะครับ ในคืนแรก
เย่
โอเคครับไปดูเลยครับ ที่ลำคาญหลักหูตับตาอุ้ยจิ๊บ
โอ้ย
จับจับจับ
ตอบอะไรคุณครับคุณเปอร์ครับ
โอ้งุนนี้เดินหลบ
โอ้ยโอ้ย
ลกหูลกตายิงไปไปไปโอเคไป
ครับผม ครับ
เดี๋ยวคุณไปหาแกะนะ
แกะเออครับ
เดี๋ยวผมจะหาไม้เอง ผมจะหาไม้
ได้ครับ จะหมูน้อย
ผมโอเคหาแกะนะเดี๋ยวผมหาไม้เอง
จะ เจ้าแกะน้อยแกะอยู่ไหน เอาไอหมูบ้าตายซะ
เฮ้ยมัน แต่ช้าจริงโอเค
คุณเปอร์ครับคุณรู้ไหมครับ
เสร็จแล้วต้นหนึ่งไม่รู้ครับ
อ๋อผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs> คุณไม่บอกดิผมจะรู้ไหมครับ
ครับแล้วผมถามอยู่นี่ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมถึงถามคุณ
อ๋อโอเคครับ
โอ้เจ๊แกะแล้ว
สรุปไม่รู้สักคนโอเค เดี๋ยวผมหาไม้ต่อ
เฮ้ยจะดี
<coughs> เฮ้ย
เย่ได้มา โอ้ยแกะเต็มเลย
โอเคได้สองต้นแล้ว
เย่สอง
ขนแกะเหรอ
ได้มาสองแล้ว
โอเคเยี่ยมเยี่ยม
ตัวที่สาม
โอเค
โอ้ตรงนี้แกะเต็มเลยครับ
ได้ไม้มาก็พอสมควร10 อันนะ โอเค10แล้ว10อันนี้ก็เป็นชิ้น
ห้าสาม
11ไม้ดำเอ้ยไม้โอ๊กได้มา12แล้ว โอเค
เอาเฮ้ยแกะหลบ
เฮ้ย
หน่อยพรางตัวเลย
โหต้นนี้เยี่ยมจริงๆ
เอาอย่างนี้สิ
ไม้มันเยอะ โอเค ตอนนี้ได้มา16ชิ้นแล้วครับคุณไว้
อ๋อครับผมได้คนแกะมาห้าชิ้นแล้วครับ
โอเคขาดอีกชิ้นเดียวก็ครบแล้ว พอหาคนแก่ได้6ชิ้นแล้วก็หาเนื้อหมูต่อนะ
ครับ มีอยู่ห้าอันแล้วครับเนื้อหมู
โอเค ผมหาไม้ต่อ
อ่าแกะครบหกแล้วจะหมูน้อยตายซะเถอะ
อุ้ยเกือบโอ้ยตกใจนึกว่าอะไร
เฮ้ยตายตายตายไปเลยตายตายด้วย
โอ้โหหาต้องหาได้เยอะๆ
อาจะฟอ6 อัน
โอเค
เจ้าหมูน้อยตายซะ
ได้ผมได้ไม้มา19แล้ว
เย้ผมเวล1แล้ว
ผมไม่ได้เวลสักเวลเดียว ปล่อยไปก่อนเฮ้ย
เย่เหนือ7 ชิ้น
เยี่ยม โอ้ โอ้โหตก no ไหนวะ ไหนวะมีทางไหนกันอุ้ย ตอนนี้ได้21แล้วโอเค22 25
เจ้าหมูน้อยอย่างนี้
นี่เป็นต้น jungle นี่ลำบากน่าดูอะ สูงมากต้น jungle โชคดีต้นโอ๊ก
ตีแกะเล่นดีกว่า
ข้าวหมูต่อดี
มีอยู่8 ชิ้นแล้ว
เยอะๆเลย เดี๋ยวเอาเผาแล้วเอากิน
โอ้ยแกะแถวนี้เยอะจริงๆ
เยี่ยมดู นี่ไม่มีอาหารกับไม้มันอยู่ไม่ได้อะ
โอ้ โอ้ โอ้โห
จริงๆหมูตัวนี้มองหน้า จะทำอาหาร
อย่าไปรังแกหมูเขาสิครับ
เดี๋ยวจับลงหลุมโอ้ยลงหลุมซะเดี๋ยวข้าจะช่วยส่งเคราะห์ให้ โอ้ยโอ้หนีเฮ้ยเจ้า
7 9 ขนแกะผมมี10 อันแล้วครับ
เฮ้ย ฮะ
ขนแกะมี10 อันแล้ว
ใช้ไม่มากครับเพราะจะเอาทำเตียงฮะ
อ๋อเดี๋ยวไปตกแต่งบ้านนะ
ใช้หมูอย่างเดียว
เจ้าหมูน้อยเอาละครับผมจะไม่ทำบาปฆ่าแกะนะครับแต่ผมจะฆ่าหมูแทน
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะ
ไม่บาปนะครับเพราะฆ่านอกวัด
ไม่เป็นไรครับเราไม่ได้ฆ่าสัตว์เราฆ่าหมูอะ ปึ๊บ
หมูเป็นสัตว์เหมือนกันนะครับแต่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม11 ขีดแล้ว เจ้าหมูน้อยเป็นเครื่องสังเวยฉัน เฮ้ยหมูบักหมูบัก
เป็นยังไง
หมูดำดิน
<laughs> โอเค ไหมครับก็มีบั๊กบ่อย
หมูมันดำดินฮะ เอาเฮ้ยหมูเข้าดันเจียน
โอ้ย no โอ้ยลงนัวตกแล้ว
หมูเข้าดันเจียนโอ้ยตกดันเจียนอ่ะ
หมดแล้ว ตอนนี้ได้เฮ้ยจะมืดแล้วสวย
เจ้าหมูน้อยแกตกเหมือนกัน
ไปมาสร้างบ้านกันก่อน
ครับครับ
โอ้
เดี๋ยวขอค่าหมูชิ้น
อยู่ไหนน่ะ
ทีพีมานะครับ
โอเค เดี๋ยวผมหาเอง เนาะ
โอ้ยผมเดินทางมาไกลมากครับ
ใช่เหรอ โอเคฮะ
เฮ้ย skeleton เร็วๆครับคุณเปอร์ครับผมเป็นหัวใจสีดวงครับ
เดี๋ยวครับ
เร็ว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  ผมโดนมันไล่ตามแล้ว อย่านะ skeleton สเกลตี้อย่าสิ โว้โว้โว้
โอเคมาแล้ว
แป๊บนึงครับ map ผมยังไม่ไป
อุชู อุชูอูอูชู skeleton skeleton no
map เรายังไม่ไป
อุ้ยโอ้เชี่ย
map ผมยังไม่ไปเลยครับ
โอ้เจอ skeleton มันต้องจัดการอยู่ไม่ได้โอ้อู้เลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่ง แอะ
อ้าวเฮ้ยแล้วไม้อะครับไม้อะ
รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวไปได้ไปอยู่งั้นก่อนนะ
เออผมแหลกอยู่ครับ map ยังไม่ไปเลย
โอเคผมมาแล้ว
อ๋อ
ไหนเมื่อกี้อ๋อนี่โชคดีฮะ โอ๊ยอย่าวิ่งลืม
เร็วเร็วรีบวางบล็อกเร็ว
ซอมบี้จะมาแล้ว
หาที่ว่าง
เออโอ้
ๆลงไปทำอะไรของคุณนะครับ
ตายยังจะตายยัง เมื่อไหร่มันจะตายเฮ้ยเสียง ชัดเจนเลยเสียงนี้ โอเค
ผมเจอไม้สิ
คุณโอเคเอาไว้ที่คุณแล้วกัน
ผมเจอไม้ครับ โอ้ยตก เวน
โหคุณนี่ซุ่มซ่าม
ตามซุ่มครับ ไป
เนี่ยฟักทองไม่เก็บอ่ะ
เก็บครับเก็บ
โอเคผมเก็บเอง
เจ้าหมูน้อยเร็วๆรีบๆสร้างบ้านเลยครับ
ไปไหนดีไปไหนไปไหนไปไหน สร้างไหนอ่ะ
เออสร้างที่ว่างๆครับ
ตรงนี้ก็ได้
หาทำเลดีๆมันมีดันเจียนอยู่นะครับผมไม่กลัวซอมบี้มากถ้าคุณจะหลับนอนยังไง
นี่แหละเยี่ยมเลย ของโปรดเลยเนี่ย สร้างนี่แหละ
ดูเอ้ยแล้วเวลานอนนอนยังไงล่ะครับ
ฮะก็นอนได้
ซอมบี้อยู่ใกล้นอนไม่ได้ครับ
อ๋อใช่เหรอ
เออ
ได้ไม่เป็นไร
ไม่ได้
ได้ใบลองวางเดี๋ยวใบลองวางเตียงดู ครับกล่องก่อน
ครับ
เดี๋ยวเราครับเองไม่เป็นไร
อ่า แล้วแปรรูปไม้ไปหมดแล้ว
โอเค วางนอนได้
เอาตกลงคาบแล้วใช่ไหมกล่องอะ
ครับแล้วนั่นนะอยู่ที่พื้นนะ
โอเค หนึ่งสองสาม เลือกเดิมเบ็ด
โอ้โหไว้ซอมบี้อยู่ใกล้ๆเลย
อ๋อ ทิ้งฮะ
เอา เราลองนอนดิ
เตียงละสีน้ำตาล ทำจากขนแกะสีน้ำตาลทั้งหมด
เนี่ยนอนได้ครับ
นะ นะลองนอนดิ
เนี่ย นอนเนี่ย
นอนใหม่นอนใหม่
เนี่ยได้แล้ว
โอเค
เดี๋ยวสร้างไม้เอาไม้มาเอาไม้มาให้เราหมดเลยเดี๋ยวเราสร้างเอง
ครับครับ
เอาไม้มาโยนมาให้หมดเลย
ครับผม จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน
มีอีก เออ โอ
อ่ะ
เค หมดแล้วเหรอ
ครับ
สร้างเล็กๆพอ
แล้วก็มี
เดี๋ยวไม้จะไม่พอ
หนึ่ง สอง สามสี่สวยละสิ
เยี่ยมเลย
หวังว่าตื่นมา Enderman คงไม่ขโมยไปนะ
<laughs> ได้ โอ้สร้างเดี๋ยวซอมบี้เกิด รีบ นอนจะยิ่งซอมบี้จะได้เกิดช้าลง
What the โอ้ยซอมบี้อยู่ข้างๆเอาซอมบี้ไล่
ค่ะอย่าไล่เข้ามาบ้านอย่า คุณต้องติดพีขี้วะเดี๋ยวผมเก็บของให้
โอ้โอ้ล่วงล่วง ไปไปไป ไปไป ลงมาสิ
โอเคชั้นนี้เราก็จะปูหลังคา เสร็จชั้นนี้แล้ว
ลงไปดิวะเอ้ยเหลือหัวใจสองดวงแล้ว
เดี๋ยวเราค่อยทำการขยายบ้าน
ครับแล้วค่อยต่อเติมทีหลังก็ได้ครับ โอ้ยแล้วคุณเตรียมน้ำไว้แล้วหรือยังครับ
ไม่ใช่ว่าตีแต่หลังคาอย่างเดียว
โอ้ยเปิด
เดี๋ยวลืมทำประตูฮะ
โอ้ยเหลือหัวใจครึ่งดวง
เอาเนื้อซอมบี้ผมให้เอามีอันหนึ่ง
โอ้มันไม่ช่วยอะไรเลยครับ
creeper ข้างหลังครับคุณอย่าไปหานะ
สุดท้ายตาย
รีบมาก่อนดีไหมเดี๋ยว
ทำประตูบ้านก่อนดีครับโอ้หลังคาแคบจัง
โอ้ ออกก่อนนะครับ โอเคนี่น่าจะพอแล้ว อุ้ย นั่นไง โอเค มันแคบไปไหมเนี่ย
เดี๋ยว Enderman ก็มาทำประตูให้เอง เอ้ยทำหน้าต่าง
<laughs> ตายโอเค ประตูเสร็จแล้ว โอเคคราวนี้ก็นอนได้แล้วเฮ้ยท็อตไม่ได้หาดีไม่เป็นไรเฮ้ยอย่า
โอ้ โอ้ มาวางอะไรไว้ตรงนี้เนี่ย
โอเค
วางไว้ริมสิครับ
วางไหน
อยู่ติดริมครับตรงนี้ครับ
นี่ก็ได้ นะครับผมวางแล้วไม่เป็นไร
โอเค ผมนอนเตียงนี้
โอเค
โอ้
โอเคครับตื่นแล้ว
เช้าวันใหม่อากาศแจ่มใสเอ้ยบล็อกหาย
อากาศแจ่มใสซอมบี้ตายห่า
โอ้เลือดหุดเร็วครึ่งเดียวเจ้าหมูน้อยตายซะเถอะ เอาครับ
เช้าสดใสอากาศ
เช้าวันใหม่นี้เราจะทำอะไรดีครับ
เช้าวันใหม่อากาศสดใสซอมบี้ตายห่าโซ creeper เดี๋ยวเราไล่เอง เดี๋ยวเราล่อเอง
ครับฝากไว้นะครับ
เดี๋ยวเข้ามาหาแม่งมา โอเคให้มันระเบิดตรงนี้
โอ้ยเหลือหัวใจครึ่งดวงแล้วเดี๋ยวผมฆ่าตัวตายดีไหม
เยี่ยม เฮ้ย
คุณเปอร์ครับผมฆ่าจะฆ่าตัวตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเหลือ2แล้วเลือด บายบายอย่าเพิ่งอะไรนะ
อ้าวถูกฆ่าโดนสเกเลตี้ ยังไงคุณก็อยู่ในบ้านแม่ครับ
เอาใช่เหรอเออใช่นะ
ก็มันเซไปแล้วโอ้
เออ ใช่ใช่
ไม่ได้เรื่องเลย
โอ้โหผมก็ลืม กันได้ครับ
อ๋อครับคุณไปหาไม้เดี๋ยวเราฆ่าตัวตายกัน
เฮ้ยแล้วของผมเมื่อกี้ อ๋อยังอยู่ เดี๋ยวมันต้องตายเดี๋ยว เยี่ยม เฮ้ย โอ้โหได้ของเพิ่มมาด้วย
ได้เวลาตายแล้ว เปอร์
หืมอยู่ไงอะ
ลาก่อน
โอเคตรงนี้เดี๋ยวผมเอาของเองกระโดดเลย
ไม่ของเราใส่ไว้ในบ้านแล้ว
โอเค
เอาละครับดำน้ำตายเป็นการตายที่อนาถที่สุดในไมน์คราฟ
ดำน้ำดูปะการัง
เป็นการตายที่อนาถที่สุดใน Minecraft นะครับจมน้ำตาย
ต่อไปก็หาอะไรดีอะขุดถ้ำใช่ใช่
ลาก่อนเปอร์
โอ้
ดูแลแม่เราด้วย
ไปเลย
เล่นเกมอะไร
สร้างบ้านนะ
<laughs>
<laughs> เลือดมันเหลือน้อยแล้วไง ฮะ เบอร์กล่องมาแล้ว
เดี๋ยวเราไปขุดถ้ำกัน เอาแอปเปิลไปด้วย โอเคแล้วก็เนื้อซอมบี้
เรามาทำแอปเปิลทองคำกันเถอะ
เนื้อหมู มีแอปเปิลอ๋อแล้วทองคำจะเอาอย่างไหนอ่ะ
ฆ่าซอมบี้หมู
เดี๋ยวผมต้องทำที่ขุดอ่ะ
โอ้ลูกธนู เอาละ เดี๋ยวเราคราฟไม้นะ ไม้อันขาวใสบริสุทธิ์ ผุดพอง ผมเป็นคิริโตะนะครับเพราะฉะนั้นผมจะใช้ดาบ
โอเค
โอ้ แบบนี้บ้านก็ร้อนแย่เลยครับทำหน้าต่างไว้บ้าง
โอเคไปเลยยุย แอะ โอเคผมจะไปลุยถ้ำขุดถ้ำ นี่ไง
ไม่ได้ผมทำอะไรครับ
ฆ่าหมูอะ
โอ้งาน เททำไม่มี
เยี่ยมเลยอะ
แต่นั้นมาด้วยการซื้อเสียง บอกว่า
น้องขุดมีศิลปะนี่
แต่ปรากฏว่าตามประวัติศาสตร์
ต้องขุดมีศิลปะเฮ้ย
ว่ามีพรรคการเมือง เราก็พูดว่าพรรคที่ซื้อเสียงซื้อเสียงแต่เป็นพรรคแรกที่ผิดตารางเพราะว่าซื้อเสียง นะตอนนี้ เป็น
เอาล่ะเราได้ดาบ Excalibur มาแล้ว
โกงชาติบ้านเมือง
Excalibur
บ้านเมืองก็ยังไม่เห็นมีอะไรที่
โอ้
หมูหาย
จะพูดความผิดตาราง
โอ้ยหมูตั้งสองตัวเนี่ย
ประการที่สี่
ต้องขุดเยอะๆโอ๊ยมืดแล้วสวย
ที่ทั้งสองฝ่าย
ไปนอนไป
ใดที่จะ
เอามืดยังอะ
ฮะ
ข้อพิพาทแก้ไข
อ๋อยังไม่มืดเหรอ โอเค
ความร้ายแรง
ยัง
ต่อ
เอ้ยตะวันตกดินแล้ว
มาตรการ
ไม่เป็นไรร้อยมืดก่อน
เรื่องได้ก็เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่ากัมพูชาที่แรกเขาขอให้มาปฏิบัติฝ่ายเดียวแต่ว่าศาลเนี่ย ได้สั่งให้ทั้งสองฝ่ายถอนทหารออกไปนะครับแล้วก็แถมกัมพูชาเองยังต้องถอนทหารออกจากตัวปราสาทพระวิหารซึ่งเป็นของเขานะครับ
กดถ่ายคลิปยัง
ก็ขอเรียนด้วยว่ามาตรการ
นานแล้ว
เรื่องชั่วคราวจริงๆนะครับก็คือว่ามีขึ้นใช้เฉพาะระหว่างที่รอคำตัดสินออกมานะครับ และเมื่อคำตัดสินออกมาก็จะ
โอเคผมนอนต่อ
ดังนั้นจึงไม่กระทบอธิปไตยและก็ไม่กระทบกับเขตแดนนะครับ นอกจากนี้เนี่ย จริงๆแล้วในช่วงที่ใช้มาตรการเนี่ยเราก็ยังรักษาอธิปไตยไว้ได้เพราะว่า
โอ้โหตะวันตกดินแล้วก็
ใช่เหรอ
ครับ
เข้าไป
โอเค ผมขึ้นไปแล้ว โอ้โหถ้ำนี้ขุดแบบอลังการอ่ะขุดแบบหมุนหมุน
ระหว่างที่รอคำตัดสินของศาล ทีนี้ที่ดีคะ
ถ้ำนี้ผมขุดแบบหมุนหมุน
เราไม่ มาตรการชั่วคราว
ถ้ำ
คะ
โอเค นอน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  นอน
แป๊บนึง เอาของใส่ตู้อยู่
โอเค เฮ้ยโอเค นอน เช้าขึ้นมา สดใส
ยินดีต้อนรับสู่เช้าวันใหม่
ต้อนรับสู่เช้าวันใหม่
ฉันเอาหล่อนมาดูแลนะ
<coughs>
ยินดีต้อนรับสู่เช้าวันใหม่ อากาศแจ่มใสดีนะ
เอ้ยอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยว พอครับเอ้ย นะ เออ ในเมื่อไอ้บ้านนี้เสร็จแล้วสร้างเสร็จแล้ว ต่อไปก็ ทำไง
เตา
เออใช่ใช่ ถ้ามงกตไป
ถ่าน หินอยู่ไหน เร็วเอาหินมาเราจะไปคราฟเตา
เดี๋ยวเราลงมาถ้ำมงกตถ้ำโคตร โอ้วงกตอ่ะ
โอ้ยมืดซอมบี้เกิดแน่
เฮ้ยเห็นมันน้ำเลยข้างล่าง เมื่อกี้เห็น แบบไม่โหลดมันเห็น มันไม่ได้ทานนักทีเนี่ย
โอ้ ขยายบ้านดีกว่า
โอเค ไม่ได้สารนักทีเลยผม เอ้ยเจอทานโอ้โหไม่น่าพูดถึงเลยพูดถึงแล้วมาเลย
ไม่เจอไม้ทำไมเจอน้ำ
แอบพัง ขุดได้อันสุดท้ายแล้วก็พังแล้ว โอเค
หาหาหายังไงก็หาไม่เจอ
เพราะต้องใช้เทคนิคเขา จุ๊บอ่ะไม่ทัน โอเคขุดดินก็ได้ เออ TP ไว้ไปก็ได้นะ โอเคมาแล้ว
เหย
โอเคครับเตาใช่ไหม
ฮะ
ครับเตาใช่ไหม
ครับ อ่า
มีฐาน 54 ก้อน
แล้วเดี๋ยวก็เผาถ่าน
โอเคคราวนี้ผมจะคราฟอาวุธหินเอ้ย ที่ขุดหิน โอเคผมขุดหินต่อนะ
ครับทำสบายครับคุณเปิด
แอะเลือดลด โอ้มืด ก็ใช้ได้อะ เออขุดลึกจังเลย
โอ้ยตายบ้านคนละสีกันเลย
โอ้ถ่านเต็มเลยแถวนี้10 กว่าก้อนอ่ะ
ดีแล้วแหละ
10เท่าไหร่แล้ว เออ13 ก้อนเฮ้ย14 ก้อน โอเค โอ้15 16 ก้อน16 ก้อน ขุดไหนต่อ โอเคงั้นเราก็จะขุดทางนี้ต่อมันต้องมีอะไรแน่เลย ถ้ำเราลึกลับนะไบ
อืม
เจอกาเวลด้วย
ก็ไม่เท่าไหร่
เจอกาเวลด้วย โอ้กาเวล
โอ้โหโหโห
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เดี๋ยวทำชั้นสองก็พอ กินมังแก้วกินมังแก้ว
โอ้ไม่กาเวลมันเต็มอย่างนี้เนี่ย
โคตรโคตรโคตรเอ้ยตัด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 
โอ้มันเยอะอย่างนี้เนี่ยโอเค เปลี่ยนเส้นทาง
นั่นขุดเจอดันเจียนนะ
เปล่าเปล่า
เปิด
ฮะ
เทอะไรไอ้อะไรเอ่ยเทสองที
อะไรนะ
อะไรเอ่ยเทสองที
ไม่รู้อ่ะ
โต๊ะ
เฮ้ยเจอเหล็ก
โอ้
อะไรอะอะไรอะไรเอ่ยเลยนะ
อะไรเอ่ยเทสองที
เทของทีคืออะไรอ่ะ
ก็เทสองครั้งไง
คือแล้วคำตอบ
ของบริเวณไม่เป็นไปตาม
โต๊ะ
ทำไมอ่ะ
เทเบิลไง
เฮ้ยเจอ dungeon
แต่
ผมเจอ dungeon แล้วคุณ
ของเขา
เย้ยโอ้หิวหิวหิวตายหิวตาย
ในขณะที่ไทยเนี่ย
ยังไม่จาก
ว่ากัมพูชา
เจอ dungeon
ตายกินไก่
ก็พูดว่าจริงๆแล้วก็เรามีความเห็นต่างกันนะครับในเรื่องการตีความคำพิพากษา
ไม่ใช่
อุ้ยเนื้อ15 อัน
ซึ่ง
กินกิน
ไทยเราเนี่ยนะครับ ข้อต่อสู้มันจะแบ่งออกได้เป็น3แนวหลัก
เอ้ย ขุดผิด เอ้ย
แนวที่1เนี่ยเรา
อ๋อไม่มีนี่เองโอ้
คำฟ้องของกัมพูชาคือเราบอกว่าศาลเนี่ยนะครับไม่มีอำนาจ
เผาไม้เอาถ่านนะ
โอ้ยเฮ้อ
เพราะคำฟ้องของกัมพูชานั้นจริงๆแล้ว
ฮะ
เผาไม้เอาถ่าน
ไม่ใช่คำฟ้องขอตีความแต่เป็นคำฟ้องที่ใหม่ นะครับ
คนไม่เอาเฮ้ยไบโอ้โห
ว่าด้วยเรื่อง
dungeon ชัดเลยไบเออ
ที่มาใหม่
ครับ
ไม่ใช่ dungeon เป็นถ้ำเป็นถ้ำ
เนี่ย
เราเห็นนี่ได้เหล็กลาวาโอเค
ทำก็ดันเจียนไง
ไปอยู่แล้วคือ
นั่นเออดันเหมือนกัน
การดู ที่เอา
อุ้ย redstone
แล้วเป็นการ
ทานเหล็กโอ้โหครบชุดเลยไว้เต็มหมดเลย แหมเป็นไงสัญชาตญาณผม สุดเยี่ยมมาละ
ครับสมกับเป็นหมา
แนวที่หนึ่ง
สัญชาตญาณในการล่าดิง
แนวทางที่ 2 เนี่ยเรา
เอ้ยไม่ได้ห้ามใช้นี้
โต้แย้งว่าคู่กรณีเนี่ยไม่มีความเห็น ขัดแย้งกันเลยในเรื่องการตีความคำพิพากษาปี พ.ศ. 2505 เพราะจริงๆแล้วเนี่ยกัมพูชาเองได้ยอมรับแล้วว่าไทยเนี่ยได้ปฏิบัติแล้วปฏิบัติตามคำพิพากษาเนี่ยอย่างครบถ้วนบริบูรณ์ โดยได้ถอนกำลังทหารและตำรวจออกจากบริเวณใกล้เคียงปราสาทพระวิหารแล้วนะครับ ซึ่งบริเวณใกล้เคียงปราสาทพระวิหารเนี่ยกำหนดขอบเขตโดยมติเมื่อปี
เอ้า
2505 นะครับ ซึ่งสอดคล้องกับ ขอบเขตกับพื้นที่พิพาทในคดีเดิมตามความเข้าใจทั้งของกัมพูชาของไทยและของศาลด้วย
มีไหมมีไหมอยู่
นั่นคือแนวทางที่สอง
หมดแค่นี้เหรอ
สามก็คือว่าจริงๆแล้วคำฟ้องของกัมพูชาเป็นเสมือนการอุทธรณ์ คำตัดสินในปี 2505 ที่ซ่อนมาในรูปคำขอตีความ นะครับ
โอเคเจอทาน
การอุทธรณ์อย่างไรเพราะกัมพูชากำลังขอศาลนะให้ตัดสินให้ในสิ่งที่ศาลเนี่ย ได้เคยปฏิเสธอย่างชัดแจ้งแล้วที่จะตัดสินให้เมื่อปี 2505 นะครับก็คือว่า 1 ศาลปฏิเสธที่จะตัดสินว่าเส้นเขตแดนอยู่ที่ไหนนะครับและ 2 ศาลปฏิเสธที่จะตัดสิน
โอ้โหโห
ว่ากัมพูชาคือ นั่นคืออะไร
เฮ้ย creeper โอ้ย ตายซะ
เฮ้ยเจอทอง
ตายตาย
เจอทอง
ทำที่ขุดเหล็กก่อนนะอย่าเพิ่งไปขุด
ผมอยากให้เขา
รู้แล้วเดี๋ยวมันพัง
ผมไม่อยากมองว่าเรามีการแพ้ชนะ ผมอยากให้พวกเรามอง
โอ้ถ้ำนี้มันเยี่ยมจริง
ร่วมกันแก้ปัญหานี้อย่างสันติวิธี นะครับตามกฎหมาย
แล้วเราจะลง
เวลเท่าไหร่แล้วครับ
นะครับ
ฮะ
เวลเท่าไหร่แล้ว
เร็วหนึ่ง
เป็นเรื่องแพ้เรื่องชนะ
โอ้เราจะเวลสองอะ
แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ย
แต่ว่าไม่ใช่เรื่อง
skeleton ใช่ไหมครับ
เฮ้ย
เห็นไหมสัญชาตญาณผมดี
ไปแล้ว
แสนรู้จริงๆ
ในวันนี้ก็จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงไม่ได้
แน่นอน
ดังนั้นในเมื่อไม่มีแพ้ไม่มีชนะก็คิดว่าแนวโน้มออกไปสองแนว
ไปหาทรายก่อนนะ
แนวโน้มที่หนึ่งคิดว่าไม่ได้
เดี๋ยวเลยโอเค ไว้เหล็กเต็มหมดเลยอ่ะ creeper เต็มด้วย
บ้านทรายทอง
ที่จะ เข้าไป
อุ้ยเจอปลาหมึก ปลาหมึกยักษ์ เอ้ยได้น้ำหมึก ซอยซอย
โอ้เหล็ก เดี๋ยวขึ้นไปก่อนแล้วกันแล้วค่อยขึ้นกลับมาอีก
ซอย ซอยซอยซอย เราจะได้กระจกแล้วเปอร์
โอเคผมขึ้นไปเลยนะ เออขึ้นไงเดียว
นะทีพีมาสิ
ลืมทางลงอ่ะ ลงทางไหนแล้วเนี่ย
เอา คุณต้องบอกว่าลืมทางขึ้นไม่ใช่เหรอเปอร์
เออลืมทางขึ้น เออเนี่ย ลืมทางลงดิก็เราลงมาแล้วเราลืมแล้วว่าลงทางไหนแล้ว
บ้องบอกว่าขึ้นทางไหนเอ้ย
<laughs> โอ้ซับซ้อนมากเลยไว้ถ้าไว้ได้ลงมาโคตรซับซ้อนเลย
แม่ก็มันดันเจียนนี่เนอะ
ไม่ใช่ทางลงมา ที่เราสร้างไว้อะซับซ้อน
โอเคเดินลงปกติ
ไม่ใช่มันไม่ใช่แค่นั้นเราลงมาดิมันเป็นอุโมงค์แบบว่าเดินเดินเวลาขึ้นแล้วจะลำบากมากเลย
ไม่ลงหรอกเอ้ยไม่ <laughs> เออไม่ลงมาหรอก
ถูกแล้ว
ทำสับสนไปหมดเลย
เฮ้ยไว้ถ้ามืดแล้วเรียกเราด้วย
เหรอ
ขึ้นมาเลย
ตะวันยังไม่ตกดินเลย
เก็บของเผาเผาเผา เฮ้ยเนื้อหมูใครเอาไปหมด
เออเราอยู่ที่เรา เอ้ยเนื้อหมูเราใส่ไปหมดแล้ว
no อ๋อใส่กล่องใส่กล่อง โอเคผมได้เหล็กมาแล้ว
อ่าตาย50กว่าแล้ว
โอ้กินอาหารก่อนตอนนี้ไม่ไหวจริงๆ ที่เหลือกินแอปเปิลก็มี โอเคเต็ม ทำการ
บ้านคือวิมานของฉัน
โอเคคราวนี้เราก็หาอะไรเสร็จแล้วนะครับโอเคคุณไว้มาที่บ้านเลยผมจะทำการปิดรายการ
ครับ
โอเค มาเลยมาเลย
ครับ
โอเค สำ ไอการไออะไรวะ
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้อะไร สำหรับวันนี้ ไปพวกเราได้สร้างบ้านแล้วก็ขุดถ้ำเรียบร้อยแล้วฮะโอ้ภารกิจวันนี้ก็เสร็จสิ้นครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ฟิว เยี่ยม
โอ้ย